ก๋วยจั๊บญวนอร่อยๆแบบนี้ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ วันนี้มาทำก๋วยจั๊บญวนกันนะคะ เราจะทำน้ำซุปก่อน เริ่มจากการทำน้ำซุปก็คือซี่โครงหมูชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีไก่ตรงปีกบน เอามาทำเป็นน้ำซุปนะคะ ใช้รากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บสด แล้วก็หอมเจียวนะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำซุป ที่เห็นดำๆนี้ใส่เม็ดพริกไทยลงไปนะคะ เม็ดพริกไทยรากผักชี ไม่อยากจะใส่พริกไทยป่น เพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปจะไม่ใส ทำอย่างนี้ออกมาน้ำซุปจะใสนะคะ พอเราต้มให้เดือดๆประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟเลย แล้วก็เอามาเก็บไว้ในหม้อตุ๋นประหยัดพลังงานเนาะ ทิ้งไว้ในนี้ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เนื้อก็เนื้อหมูเนื้อไก่ก็จะนุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะ เมื่อน้ำซุปเสร็จแล้วก็นำน้ำซุปมาต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นเส้นสด เป็นเส้นสดที่เขาจะมีแป้งมาด้วยก็เลยล้างแป้งออกก่อนนะ ล้างแป้งออกถ้ามันจะมันจะน้ำซุปจะได้ไม่เหนียว พอน้ำเดือดปุ๊บนะคะ เดือดมากๆเนี่ย ก็ใส่เส้นลงไปเลย ใส่เส้นลงไปต้มเลย เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยมันจะออกเหนียวเหนียวอ่ะ ถ้าเราล้างแป้งออกเนี่ยน้ำมันจะไม่ข้น สังเกตดูถ้าเส้นใสๆก็แสดงว่าสุกแล้วอะค่ะ ต้มไม่นาน มองเห็นไหมคะ เส้นใสๆแล้วเนาะ มาจัดใส่ชามกันเลยค่ะ มีหมูยอ อันนี้เป็นหอมเจียว ใส่ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันได้มาทั้งถุงไง อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีมองเห็นไหม มีที่ให้เธออยู่ไหม เราใช้น้ำซุปต้มเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดจานได้เลย เนี่ยค่ะ เส้นจะออกใสๆอย่างเงี้ยนะคะ หมูไก่ที่เราตุ๋นไว้เมื่อกี้ค่ะ หม้อใบนี้ดีมากเลยเห็นไหม ไก่ร่อนเลยอะ เนื้อไก่ร่อนออกจากกระดูกเลย ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ อันเนี้ย ต้มไว้ ต้มเดือดๆ แล้วก็วางไว้ในหม้อครึ่งชั่วโมง นี่ เสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย เครื่องจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น หมูยอก็ใส่หมูยอค่ะ จริงๆก็มีไก่มีหมูแล้วแหละ แต่ จะได้ครบสูตร เสร็จแล้วก็ใส่ หอมเจียวนะ ก๋วยจั๊บญวนเนี่ยค่ะ ใส่หอมเจียวนี่มันจะเข้ากันมากเลย อันนี้เป็นพริกป่นค่ะ ใส่ไปแล้วสีจะสวย เสร็จแล้ว ใส่โรยด้วยต้นหอมผักชี น้ำซุปนี่ชิมแล้วนะคะว่ารส รสอร่อยแล้ว ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ โอ้ยร้อน ร้อนมาก ก็จะได้ก๋วยจั๊บญวนแบบนี้นะคะ น้ำจะไม่ น้ำจะไม่หนืดนะคะ น้ำจะไม่ข้นๆมีแป้ง อันนี้เพราะว่าเราล้างแป้งออกแล้ว เส้นก็สุกกำลังดีนะคะ เนี่ยค่ะ หอมหอมเจียว แล้วพวกกระดูกหมูก็ พวกกระดูกหมูนี่ก็นุ่ม ตุ๋นออกมานุ่มแล้วนะคะ โอ้ยหิว ทำเองหิวเอง ชิมดูดิ อืม กำลังดีเลย หอม <coughs> หัวหอมเจียว มันจะเข้ากันมากเลยเวลาถ้าใส่ เนี่ยก๋วยจั๊บญวนเนี่ย ใส่กับหอมเจียวเนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้ว ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ